สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ มาดูสิคะว่าผึ้งได้อะไรกับข้าว วันนี้ผึ้งทำน้ำพริกกะปินะคะ นี่ก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่ ชะอมทอดไข่นะคะ แล้วก็มีปลาทูแล้วก็ปลาสลิดทอด โอเคค่ะ มาลงมือลงไม้กินข้าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มาดูสิคะ อร่อยมากๆเลยเนี่ยหมูทอดกรอบค่ะ หมูทอดกรอบ แล้วก็นี่ก็ปลาสลิดทอด แล้วก็ ปลาทูอย่างที่เพิ่งบอกเมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ หมอเดิมโฮบายน้องเนียงนะ อาราโนอิสโรหรือโรจังหวัดนาได้ใหญ่ขแม่ได้คะเนก็มาโฮบายจุมเฮียเด้อจ้า นี่เลย ใช้มือแล้วก็ใช้ช้อนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ทั้งอร่อย เผ็ดด้วยเผ็ด โอ้ยเผ็ด ใครตามทำไมเผ็ดจัง โอ้ยลืมไป เราทำเอง หมูเด้อนะ ก็ไม่เอ่ยห้าวเจริญชับมาโฮบเลย โฮบหลังได้ให้เนาะ กินกับมือเนาะ กินกับช้อนมันไม่ได้รสชาติ กินกับมือดีกว่า จงานจะนับนะบางโอนเอ้ยงานชมนะโมเดอร์นะ พงเนียงอาสามาเซงสัตแตงตะบันได้ยางเฮ้ยซอยยืงยางเฮ้ยผงเกือด มาซอยจะเด้อนะ อย่าหัวเราะ หัวเราะในใจก็พอ <laughs> คุณพอกินชะอมด้วย ชอบไหมชอบชะอมไหม
ชอบอร่อยมากนะครับ
โอ้อร่อยมากๆครับกินกะปิไหมคะคุณพรกินกะปิไหม
เนี่ย
ไม่กิน
เนี่ย
ทำไม ไม่กิน เหม็น เหม็นเหรอ แหมไม่ชอบกะปิ คุณพรบอกว่ากะปิเหม็น แหมที่อย่างนี้บอกว่ากะปิเหม็น จะอม โอ้มอปิสตุงมันโซโซเคลียนบ้านหลังเยอะหรอ สนมนะ เธอแสดงอะไรโอ้ยน้องสระยืงเนาะอีนี่เธอแสดงเด้อน้ำมันแต่พลิ้งจ่อสตุ้งแล้วช่วยจึงแก้มาเถอะ นี่ให้น้อยชุดตุตุ้งปึงตะเลิงโมมัน มาจ้ามากินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอฝากช่องน้ำผึ้ง ชาแนลไว้กับทุกคนด้วยนะคะอย่าลืมเข้ามากด ไลค์กด Subscribe และกด กระดิ่งเพื่อ เพื่อนๆจะได้ รับชมคลิปต่อไปของผึ้งนะคะ ยังไงก็ ขอฝากช่องน้ำผึ้ง ชาแนลไว้กับทุกคนด้วยนะคะจะหนีกันไปไหนนะคะ ปลาทู บวบ โอ๊ยโอ๊ยเผ็ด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  ตำเองก็บอกบนว่าเผ็ด คุณพอกินหมูทอด มาค่ะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอามากินข้าวกับผึ้งนะคะ อย่าให้ผึ้งเรียกนาน และอย่าให้ผึ้งกินคนเดียวนะคะทุกวัน เพื่อนๆต้องมาเป็นเพื่อนกินข้าวกับผึ้งทุกวันนะคะ อร่อยค่ะ โอ้ผงอสมอเนี่ยเซ็งซับเซ็งแต่บันกี่เธอการคลังนะ เธอการลงพลิกตกเตี้ยตาคลักโอ้ได้ตามจอบางยะเต ลงทุนจังกี ช่วงโควิดเจ๊เนาะบางยะ และบิ๊กบายจะโนจำตังดานอย่างไรบางยะเนาะค่ะ หมดเดิมยะโมบายเดิมยะ พี่นนท์ด้วยมากินข้าวนะคะพี่นนท์ เนียงสมจิตเต้เมื่อตะขึ้นโพสต์ของเฟซบุ๊กจอ กิเธอเรียบร้อยหน้าไอ้แม่กี กิตนาบายตนำตื้อโรจนะกิตโนตังดานี่ ดานโควิดเนาะ โอ้สรุนะมือโตกิเธอการ ร่วมมือเคลียร์ละนะแสงซับแสงตะวันเนาะ หมดเด้อจ้าพงใหญ่ดังกุยทมลูเนาะยังน้อยแล้วเนาะตื่นรู้เนาะ มาจ้ามาจ้ามาแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า วันนี้ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอากระดาษแป๊บนึง โอ้ยอร่อยมากค่ะ งานจะนับหน้าลูกครับงานทมนะ โอ้ โอ้ดอกสนามอันนี้ช่วยจึงแก้ลง สู้บ้านแต่หูยับทม มือแต่เพลงจงดอ มาวิ่งหาเพลงนู้อยากมา ก็ประปนปรางอุ่นใจบะเธอเสรนี่ โอ้
ไม่ได้
คุณลูกค้ามาแล้วคะคุณหนูคะ มานั่งตรงนี้มามา มาแม่มามามานี่มานี่ น้องอยากกินเหรอลูกน้องอยากกินด้วยเหรอคะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจอมป่วนมาแล้วค่ะ พี่ลักกี้อิจฉาลักกี้อิจฉาแล้ว อร่อยค่ะ เห่าแล้วค่ะเขาหิวด้วยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมเข้ามาติดตามผึ้งกันอีกทีนะคะเห็นไหมน้องหมา ทักทายแล้วค่ะทักทายว่าต้องมาชมคลิปแม่นะคะพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ